พี่จ๋า
ครับผม
ตั๊กขอถามหน่อยเลยพี่ผมสงสัยว่าพี่มีแบบ แอบไปงีบหลับบ้างไหมพี่
มัน ไอ้จะว่างีบมันก็สัก 5 นาที
พักสายตาแล้วกัน
5 นาทีอะไรเนี่ยมันมีทุกคนอ่ะพี่แต่ว่าไม่ใช่ว่าหลับไปเลยอย่างนี้แบบสักเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงนี่ไม่ได้เลยพี่
ไม่ได้เลย วิธีของพี่เนี่ยจะแก้ง่วงไงฮะทำไงบ้างพี่
ก็อย่างที่เห็นนะครับ
จิบกาแฟ
กาแฟ
จิบกาแฟแล้วมันจะหายง่วงเลยเหรอพี่
มันก็ช่วยได้เยอะนะพี่วันหนึ่งก็ประมาณเนี่ยเครื่องกลางคืนอย่างเงี้ยก็มี 3-4 ซอง คือ
3-4 ซองเลยเหรอ
บางทีผมกรอกสดเลยนะซองหนึ่ง
โอ้โห
แต่ว่าไม่ได้กรอกทีเดียวนะพี่คือกรอกคือซองหนึ่งเนี่ยกินจิบหนึ่งแล้วก็จิบน้ำแล้วก็นั่งไปเรื่อยๆแล้วอีกชั่วโมงกว่าแล้วก็เอามาจิบใหม่ครับ
เดี๋ยวผมเนี่ยจะจัดกาแฟให้พี่1แก้วแล้วกันแล้วพี่ฮะจะจิบเยอะไหมครับผมก็
ก็เรื่อยๆอ่ะพี่
เรื่อยๆนะ
อย่างกระป๋องหนึ่งนี่ก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงอ่ะ <laughs> ก็คือแบบว่าไม่ได้พรวดเดียวหมดพี่
อ๋อ
คือแบบ
เรื่อยๆ1แก้วนี่ก็คือ2-3 ชั่วโมง
บางทียันเช้าก็มีพี่กระป๋องหนึ่งอ่ะ
เหรอ
ครับ
พี่ดื่ม ได้โอเคพี่โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจัดกาแฟให้พี่1แก้วแล้วกัน
ครับ
สบายๆพี่นะ เดี๋ยวรอหนูสักแป๊บนึงพี่ ผมเองก็เป็นห่วงพี่รปภเขาฮะ กลัวเขาจะหลับลองดูแก้วเนี่ยเข้ามา ผมว่าทั้งปีก็จิบไม่หมดหรอกครับ ให้เขาจิบกาแฟ
เออจิบกาแฟก่อน
โอ้โห ว่าอะไรโอ้แล้วอย่างนี้เมื่อไหร่มันจะหมดอะพี่ตั๊ก โอ้โห พี่เมื่อไหร่มันจะหมด
ชอบไหมครับพี่
ชอบพี่แต่เมื่อไหร่มันจะกินหมด อย่างนี้ต้องเรียกทั้งกองงานแล้วครับ ป้อมหน้าครับมาป้อมสี่หน่อยครับมาช่วยจิบกาแฟหน่อยครับ สถานการณ์ทางนี้กาแฟเยอะครับ คือทางนี้เขามีกาแฟแจกครับ ทางป้อมสี่มีกาแฟแจกครับ
มาช่วยจิบกาแฟหน่อย โอเคชอบกินกาแฟเหรอฮะ อ๋อ
อ๋อมันแก้นอนหลับอ่ะพี่มันอยู่ได้ถึงเช้าอ่ะ
อ๋อถึงเช้าเลย
กาแฟกับเอ็มร้อยอะครับ
โอเคได้พี่งั้นผมจัดมาให้กับพี่แล้วยืนตรงนี้เลยพี่โอเค ยืนตรงนี้
เดี๋ยวเจ้า กูเรียกป้อมหน้าป้อมหน้าก็ยังไม่มาเลย
ไม่หลับหรอกนั่นคือ อยู่ถึงเช้า
แล้วตามันจะแข็งไหมพี่
แข็งเลยพี่อย่างเงี้ยตาแข็งปากเลย
<laughs> ผมหยอกพี่ๆเล่นนะฮะ
ไม่เป็นไรครับ
นี่มันคือมุกตลกแต่ว่าของจริงครับนี่เลยครับคุณพี่จ๋ากาแฟบัดดี้ดีนนี่ต้องลองนะครับ รับไปเลยครับ
ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะครับ
ครับผม
เพราะเราคือบัดดี้ดีนนี่ โอ้โห ดื่มแล้วแบบรู้สึกตื่น สมองแล่น ดีดมาก บัดดี้ดีดเอ็กต้าตื่นตัวหัวแล่น หาซื้อกันได้แล้วนะครับผมที่ Big C Lotus Makro หรือว่าช่องทางออนไลน์นะครับผมได้ที่ Line Shopping Lazada Shopee มีขายกันแล้วนะครับ รสชาติก็ดีด้วยนะครับ